ตามตลอดนะเห็นไหมตามตลอดนะคนนี้นะนี่ดูตามนะ <laughs> ดาด้าเคยถ่ายแตงเนี้ย ตอนที่ปลูกรอบแรกนะเคยถ่ายไว้ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ดาด้าจะถ่ายคลิปชื่อว่า เมนูวันหยุดนะคะเดี๋ยว จะพาไปดูหมูก่อนนะหมูของน้องสาวนะคะ อันนี้ก็ในสวนยาง วันนี้น้องชายจะไปเก็บแตงด้วยแต่มันดาด้าไม่รู้ว่าจะได้ ตามไปถ่ายไหมนะเขาจะไปเก็บแตงกวาที่หลังสวนหลังสวนยางนะคะ น้องเป็ดน้องเป็ด นี่ทุกคนดาด้าให้ดูบรรยากาศ ในสวนนะคะ ฝั่งนี้ เป็นคอกวัวคอกบักเสี่ยวของพ่อนะ เดี๋ยวอันนี้ดูคอกเป็ดน้องสาว คอกเป็ดกับคอกหมู เป็ดตรงนี้ไม่เยอะมีไก่ด้วย อันนี้เป็ดไม่เยอะ
ลูกเป็ดในนู่นย่างจอบ
เป็ดอันนี้ไม่เยอะเพราะเอาไปตรงทุ่งด้วยนะ แต่ถ้าเดินมาเลี้ยวเฉยๆตรงนี้ นี่ สวัสดีจ้ะเธอ เธอชื่ออะไรบ้างอ่ะ ฮะเธอ น้องๆนะคะ อันนี้ก็ต้องล้างทุกวันนะ ตัวนี้ทำไมเป็นลายๆอ่ะนี่ที่เป็นลายๆตัวนั้น ไอ้น่ารักจังตัวนั้น
หมูซ้ำใจฟัน
อ๋อ แม่ไหนแม่เขาอ่ะน้องแม่ก็อยู่ฝั่งโน้น
ก้าวไปขี่เก็บขี่หมูเบือ
น้องแม่ก็อยู่ฝั่งโน้น นี่แม่จะไหมคุณได้
เก๋มั่วเนี่ยเก่งมก
นี่คือ คุณแม่ คุณแม่กินแครอทด้วย
ยุงครบมันเลยแล้ว
แผลยุ่งเหรออ๋อยุงกัด ไอ้พวกนี้เดินตาม นี่ไงยังเป็นทารกอยู่เลยนี่เพิ่งคลอด เป็ดน้อยเพิ่งคลอดนะคะนี่นะ <laughs> ตัวนี้เดินตามคุณนายเลย
เดินตามก้นในตัวนี้
<laughs> เดินตามตลอดเลยคนนี้ ปลาค่ะปลาเยอะมากวันนี้
ไปเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกนี่เขาเรียกปลาอะไรนะคุณนายวะ
ปลาปลอก
อ๋อปลาปลอกปลาวา ปลาปลอกปลาปลอก เนื้ออร่อยนะปลานี้นะ
แยกเลยแยกเลยแยกลูกแยก
ปลากระบอกปลากระบอกนะ
แยกให้
เอาค่ะเอาค่ะ อันนี้ปลาเยอะ
ค่ะแม่
ปลาปลอก
คนดีเอ็ดกรรม รัง อะไร เอาอย่าไปจ้ำเป็นหมาไปได้หลาน
หัวม่วงไข่เต็มเลยอ่ะ
ก็ไม่เจอ
นี่ปลาสลิดหินนะ
ที่ตังดีนั่นที่ตังดีนะ อันนั้นที่ตังไม่ใช่นะ
โอเค
ปลาไม่หลังมี ปลาเนี่ย ปลาของ ปลาของ วันนี้เขาเรียกปลาคล้องนะคะปลาคล้องก็ไปต้มยำต้องลอกหนังคล้ายๆกบอะ นี่ปลาโคบที่ตั้งที่ดาด้าเคยทำคลิปปลาโคบทอดขมิ้นนะคะ ปลานิลนะปลานิลทะเลนะคะ ปลาไม่หลังอันนี้ยังเป็นอยู่ ปูมีตัวเดียววันนี้ปู ปลาแป้นปลาขี้ตังปลากระบอก นี่ทุกคนดาด้า ไปไม่ทันน้องชายเก็บเสร็จแล้วนะแตงนะ ดาด้าเคยถ่ายแตงเนี่ย ตอนที่ปลูกรอบแรกเนี่ยเคยถ่ายเอาไว้แล้วนะ แต่นี่เขา ปลูกรอบสอง แต่นี่คือแตงที่ เขาเก็บไปหลายรอบไงคะ ต้นย่านเขาจะแก่หน่อยก็เนี่ยลูกก็จะออกเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ใส่ยาเลยนะแตงนี้กินเล่นได้เลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำแกงด้วยผัดด้วยแกงส้มด้วย พริกน้องชายก็เก็บพริกมาด้วย นี่พริกนี่สดนะ พริก นี่นะ เผ็ดดีด้วยนะพริกนี้นะ มีขนุนมาด้วยหนึ่งลูก น้องเก็บมาเหมือนกันนี่ขนุนนะทุกคน สุกแล้วคุณนายสุกเลยใช่ไหมนี่ นี่มันอังปะนี่ หอมมากเลยอ่ะ นี่ อันนี้ก็ก่อไฟย่างปลา ปลาโอนะคะกับปลาสบะนะคะ ปลาโอ ตัวแบบนี้นะแล้วก็จะมีปลาสบะด้วยนะคะ ปลาสบะตัวแบบนี้นะคะปลาสบะผสมกันนะคะ ขนุนค่ะตอนนี้น้องกำลัง ชำแหละขนุนอยู่ เอาชิกต้นไม้ดูหน่อย นี่ อันนี้สุกธรรมชาติเลยนะคะนี่ ยุ่มแน่นมากหวานกรอบ อร่อยค่ะนี่ หวานมาก ปลาที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะนี่ ปลาสมลมวันนี้ก็จะแกงนะเดี๋ยวดูก่อนว่าได้เมนูอะไรนะคะ นี่ทุกคน ปลาหัวโมกนะคะอันนี้นะ แล้วก็ มีปลามิหลังด้วยนะคะ นี่ทุกคนถ้าได้ดู ปลามิหลังเขาจะเหมือนปลาดุกนั่นแหละค่ะแต่เขาจะตัวยาวนะ นี่ตัวเขาจะเหมือนที่ได้ไปถ่ายคลิปในตลาดนะคะ ปลามิหลังนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวน้องสาวทำ ปลาสมลมนะเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้เมนูอะไรคนใต้ส่วนมากเขามีแกงส้มแกงเผ็ดแกงกะทิอะค่ะแกงก็มีอยู่ไม่กี่เมนูนะเป็นพวกแกงอะค่ะส่วนมากของคนใต้เนาะ ใบรานะคะ เก็บใบรา วันนี้จะแกงเผ็ดด้วยแล้วก็ จะทำผัดเผ็ดด้วยทำสองแกงเลย ปลาสมลมนะกับปลามิหลังนะคะ ยอดเพิ่งแตกอ่อนๆทั้งนั้นเลย ใบลาหรือใบยี่หร่านะคะ อันนี้ใบมะกรูดนะเดี๋ยวจะทำผัดเผ็ดให้พ่อก่อน ผัดเผ็ดปลามิหลังนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงจะทำแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดกับผัดเผ็ดนี่ไม่เหมือนกันเนาะ แกงเผ็ดหรือว่าแกงพริกนั่นแหละค่ะเราก็จะใส่ใบยี่หร่านะ แต่ว่าผัดเผ็ดประเดี๋ยวจะใส่ใบมะกรูดนะคะทุกคน นี่นะคะ ปลาดุกทะเลหรือว่าปลามิหลังนั่นแหละค่ะ นี่น้องกำลังทำอยู่ตอนนี้ ไข่เค็มนะอันนี้แม่ดองไว้นะเป็นสูตรของที่บ้านนะคะทุกคน ผลิตภัณฑ์ของที่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำในบ้าน ทำเหมือนทำกินเองด้วยแล้วก็ขายด้วยค่ะนี่ ไข่นะที่ดาด้าถ่ายให้ดูเป็ด ตอนนี้ก็แม่กำลังต้มไข่เค็มอยู่เลย อันนี้ดาด้าแอบเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยกล้าเปิดเหมือนกันกลัวของเขาจะเสียเนาะไข่เค็มนะคะ